สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกโดยเฉพาะนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปดวงชะตานะ ว่า ตอนไหนเนี่ยท่านจะเกิด เขาเรียกว่าคาดเคราะห์นะครับ คาดเคราะห์ของชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยเขาเรียกว่ากีฏะอสุรินโทนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe ติดตามรวมทั้งใส่กระดิ่งใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็รบกวนขอความกรุณานะครับช่วยกดติดตามให้ด้วยและที่สำคัญนะครับเครื่องดื่มสิงห์คำรามครับเครื่องดื่มสมุนไพรแปดชนิดนะรวมทั้งวิตามินนะครับเป็น ผู้สนับสนุนหลักของทางรายการเราเครื่องดื่มสมุนไพรสิงห์คำราม บำรุงร่างกายนะบำรุงสุขภาพนะครับเรียกว่า สิงห์คำรามคำรามสู้คู่คนไทยหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตซูเปอร์สโตร์ร้านค้าปั๊มน้ำมันตู้แช่ทั่วไปขอบคุณอีกครั้งครับเครื่องดื่มสิงห์คำราม อ่ะลัคนาราศีพิจิก ท่านเป็นชาวลัคนาราศีเดียวที่ไม่เหมือนใคร ไม่มีพวก <laughs> มาเดียวๆมาคนเดียว เนื่องด้วยเป็นภพมรณะของดวงโลกนะเลยไม่มีใครอยากจะคบ ไม่ใช่หรอกไม่เกี่ยวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยเป็นลัคนาราศีที่เขาเรียกว่าไม่มีพวกเพราะอะไร เพราะในบรรดาสิบสองลัคนาราศีเนี่ยมีท่านน่ะ ราศีเดียวที่เป็นสัญลักษณ์ราศีเป็นแมลง หรือแมงนะ แมงป่องนะเป็นแมลงหรือว่ากีตะนะในภาษาก็เรียกว่า ภาษาสันสกฤตนะหรือบาลีเนี่ยแหละกีตะนะกีตะที่แปลว่ากีตะวิทยาเนี่ยการศึกษาแมลงเนี่ยนะนั้นราศีว่ากีตะราศีหรือกีตะเกณฑ์ เขาว่า กีฏะอสุรินโทคืออะไร อสุรินก็คือราหูอะยักษ์นั่นแหละ คือ ในบรรดาราศีต่างๆสิบสองราศีเนี่ยจะมีดาวคาด เคยได้ยินคำว่าดวงถึงคาดไหม มันไม่ค่อยดีนะถูกไหมแต่อันเนี้ยมันแค่อย่างหนึ่ง มันแค่เขาเรียกว่าคาดอย่างหนึ่งมันไม่ได้หมายความว่าพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บตายไม่ใช่ แต่เดือดเนื้อร้อนใจอ่ะแน่นอน ดวงตก บอกก่อนเลยว่าอันเนี้ยทำปกติผมจะไม่ค่อยทายเรื่องไม่ค่อยที่จะดีเท่าไหร่แต่อันเนี้ย ต้องบอกไว้เป็นความรู้จะได้ระวังตัว จะได้รู้ว่าเคราะห์หามยามร้ายเนี่ย เวลาที่ดวงตกอย่าไปฝืนดวงนะเก็บตัวทำบุญทำทาน ไม่คือคนจะดวงตกเนี่ยถ้าเรารู้ล่วงหน้าแล้วมันผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ถูกไหม ไม่ใช่ว่าจังหวะ ดวงตกเราก็ เอาเงิน ที่เก็บหอมรอมริบทั้งหมดไปซื้ออะไรขึ้นมาแล้วมันเจ๊งมันพังมันถูกหลอก ไม่คุ้มค่าเอาไปลงทุนกับคน อยู่ๆก็ใจอ่อนอย่างนั้น นะเอาเงินไปลงทุนกับคนไม่รู้จักก็ หมดตัว เนี่ยเป็นลักษณะเนี้ยก็เรียกดวงตกงั้นก็ต้องเตือนไว้ ดวงตกเมื่อไหร่อ่ามาดู ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยกีตะราศีเนี่ย ดาวราหูนะครับจริงๆแล้วดาวราหูเนี่ยถือว่าเป็นดาวที่ดีนะในลักษณะของชาวพิจิกเนี่ยเพราะราหูถ้าเล็งลักเนี่ยก็ได้ องค์เกณฑ์ นะได้องค์เกณฑ์ อยู่วินาศ ก็ได้อุดมเกณฑ์อ่าเนี่ยประหลาด ทับลักษณ์ดีไหม ดี ทับลักษณ์เพราะว่าราหูทับลักษณ์เป็นมหาอุด แต่ แต่ ในปีนั้น ในปีนั้น ราหูจะต้องไม่เป็นกาลกินีอ่าดูยังไงล่ะทีนี้ จะมาสอน ไปช้าๆนะคลิปนี้อาจจะนานหน่อย อาจจะสอนวนไปวนมาต้องขออภัยด้วยแต่เพื่อให้ ได้รู้ว่าท่านจะเข้าใจนะครับ ราหู อันนี้ไม่นับตอนเกิดนะตอนเกิดถ้าใครที่ราหูกุมลักษณ์ตั้งแต่เกิดเนี่ยก็เรียกว่าก็ไม่นับเราจะนับจร ลัคนาราศีพิจิก ตอนนี้ราหู อยู่ที่มิถุนนะปัจจุบัน อีกนานครับกว่าจะวนกลับมาทับลักษณ์ที่พิจิกอีกรอบ แต่ก็รู้ไว้ใช่ใช่เสียประโยชน์นะหรือไม่ลองเช็คดูก็ได้ นะเช็คเช็คดูก็ได้ตอน ปี ห้าหก ปีห้าห้าห้าหกเนี่ยราหูอยู่ตรงนี้ นะปีห้าห้าห้าหกราหูอยู่ตรงนี้ ห้าเจ็ดอ่ะห้าเจ็ดเล็งลักตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นก็น่าจะรู้นะเล็งดวงเมืองราหูตอนนั้นอ่ะประมาณห้าหกราหู ห้าห้าถึงห้าหกอยู่ตรงเนี้ย ปีนั้นเนี่ยใครที่ลัคนาราศีพิจิกและราหูทับลักและปีนั้นราหูเป็นกาลกินีเนี่ย เดี๋ยวลองมาเช็คดูว่าใครนะอ่าวิธีการ คือมันต้องเป็นสองฟังก์ชันนะหนึ่งทับลัก สิบแปดปีจะมีครั้งหนึ่งราหูจะมาทับลักท่านเนี่ยเข้าใจไหม สิบแปดปีต่อหนึ่งครั้ง แล้วในปีนั้นราหูต้องเป็นกาลกินีด้วยนะถ้าเกิดว่ามาทับลักแล้วไม่ได้เป็นกาลกินีนี่ ไม่เป็นไรนะถือว่าดีด้วยซ้ำเพราะราหูเป็นมหาอุด จะดูได้ยังไงว่าราหูเป็นกาลกินี เกิดวันไหน ตั้ง ที่วันนั้น วันอาทิตย์ตั้งที่เลขหนึ่ง วันจันทร์ตั้งที่เลขสอง วันอังคารตั้งที่เลขสาม วันพุธตั้งที่เลขสี่ วันพฤหัสตั้งที่เลขห้า วันศุกร์ตั้งที่เลขหก วันเสาร์ตั้งที่เลขเจ็ด พุธกลางคืนตั้งที่เลขแปด แต่เวลานับวันเกิดเนี่ย หลายท่านอาจจะยังไม่เข้าใจ ในทางโหราศาสตร์เราจะนับวันเกิดเฉพาะ รุ่งอรุณ นับเป็นวันใหม่ แบบโบราณเนี่ยเขานับกันแบบนี้ นะ คือโลกเนี่ย สมัยใหม่เนี่ยเขาเรียกว่าปฏิทินสากลเนี่ย นับเปลี่ยนวันเมื่อ ยี่สิบสี่นาฬิกาหรือว่าศูนย์นาฬิกาถูกไหม ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งนาฬิกาเป็นวันใหม่ ฉะนั้นคนที่เกิดหลังเที่ยงคืนส่วนใหญ่ จะเข้าใจว่าตัวเองเป็นคนที่เกิดวันถัดไปซึ่งไม่ใช่ คือในหลักโหราศาสตร์โบราณเวลาเรานับวันเรานับรุ่งเช้าวันใหม่คือรุ่งเช้า พระอาทิตย์ขึ้นคือออกหากิน เข้าใจไหม นับวันเปลี่ยนวันพลังงานของวันใหม่เนี่ยมันมาตอนรุ่งเช้าครับ อันนี้เราเรามองในแง่โหราศาสตร์นะกำลังของดวงดาวพลังงานฉะนั้นเกิด ท่านที่เกิดตีสามของคืนวันอาทิตย์ แล้วเช้ารุ่งขึ้นเป็นวันจันทร์เนี่ย ในหลักโหราศาสตร์ท่านถือว่ายังเป็นคนเกิดวันอาทิตย์คือหกโมงเช้าจนถึงหกโมงเช้าอีกวันเนี่ยนับเป็นวันอาทิตย์ แต่ถ้าสมมุติท่านเกิดโรงพยาบาลปั๊บเนี่ย คุณหมอหรือพยาบาลนี่ก็จะเขียนเลยว่าเกิดวันจันทร์ ที่นั้นเพราะว่ามันเลย เขาเรียกว่าเลยเที่ยงคืนมาแล้ว ตามหลักสากล แต่พอว่าเวลามาดูดวงปุ๊บเนี่ย ถ้าบอกเวลามาอย่างเงี้ย โหรหรือนักโหราศาสตร์ทุกท่านหรือหมอดูเขาจะตั้งวันเกิดคุณว่าเป็นวันอาทิตย์ อันนี้โดยหลักทั่วไป นะ ทีนี้เราจะมาสอนนับวัน นับเวลานับในเกิดวันไหนก็นับ หนึ่งที่ตรงนั้น เข้าใจไหม สมมติเกิดวันพุธ ก็หนึ่งที่วันพุธเลย อายุอะนะหนึ่งเกิดวันพุธอายุนับหนึ่งที่วันพุธเลย หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกพอมาถึง อาทิตย์ เราจะไม่ไปจันทร์ เราจะต้องแวะตรงกลางก่อนหนึ่งปีนะก็คือตากลาง หกนะอ่ะนับใหม่นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่าเจ็ดลงตากลาง แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าลงตากลางสิบหก แล้วก็ขึ้นต่อไปสิบเจ็ดนับงี้ไปเรื่อยๆเบสิก นับไปจนถึงว่าปีไหนเนี่ย ตกดาวศุกร์ ปีนั้นราหูจะเป็นกาลกินีจรเห็นไหมพอถึงดาวศุกร์ปุ๊บราหูจะเป็นกาลกินีจรทันทีกากบาทไว้เนี่ย อ่ะลองนับดู เกิดวันพุธสมมุติ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอายุห้าขวบ ราหูเป็นกาลกินีจร พอราหูเป็นกาลกินีจรปุ๊บก็มาดูเลยในดวงเราลัคนาราศีพิจิกเนี่ยราหูเนี่ย ทับลักหรือเปล่า ถ้าไม่ทับไม่เป็นไรถ้ามันอยู่ตรงนี้ไม่เป็นไรอยู่ตรงนั้นไม่เป็นไรอยู่ตรงนี้ไม่เป็นไร อยู่ตรงไหนก็ได้แต่อย่ามาทับลัก ถ้าทับลักก็แจ็คพอต กีฏะอสุรินโทนะครับ หนักราหูนี่เวลาให้โทษก็ ก็หนักพอสมควรแล้วครับ นะก็ทำอะไรก็เรียกว่าทำอะไรไม่ประสบผลสำเร็จ เรื่องของมีคดีความก็แย่พ่ายแพ้ ความรักครอบครัวโอ้โหหนักเลยบางคนก็ ติดคุกติดตารางบางคนก็ถึงแก่ชีวิต อันนี้เราต้องดูหลายอย่างประกอบนะมันไม่ใช่ว่าดูแค่นี้แล้วจะบอกว่าตายเลยไม่ใช่แต่ถามว่า ดวงตกไหมตก ถือว่าตกชัดเจนเพราะว่า โอกาสมันยากมากนะคุณ คือราหูเนี่ยจะย้ายราศีทีเนี่ยหนึ่งปีครึ่ง นะ อย่างที่บอกต้องจำให้ขึ้นใจนะเดี๋ยวจะงงเดี๋ยวจะตกใจกันไปใหญ่นะหนึ่งต้องทับลักษณ์สองปีนั้นต้องเป็นกาลกินี นะวิธีนับกาลกินีก็อย่างที่บอกอ่ะนับใหม่อ่ะนับวันจันทร์ก็ได้อ่ะเกิดวันจันทร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเนี่ยเจ็ดขวบเนี่ยราหูเป็นกาลกินีแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบหก สิบหกแล้วก็ยี่สิบสี่เดี๋ยวยี่สิบสี่ก็มาใหม่สามสิบหกก็มาใหม่เนี่ยวนไปอย่างเงี้ย นะครับ หรือเวลานับนับลัดนับยังไงอ่าเริ่มที่วันพุธใหม่นะนับลัดนะอันนี้นับแบบลัดนะครับ นับไปทีละสิบ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ นะ แล้วถ้าเกิดว่ายังไม่ถึงห้าสิบอ่ะสี่ก็นับต่อดิสี่สิบเอ็ดเนี่ยสี่สิบเอ็ดเนี่ยคุณคุณก็ตกกาลกินีนะ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบเนี่ยพอห้าสิบก็โดนอีกรอบ คือในรอบสิบปีอ่ะจะต้องเจอ ราหูเป็นกาลกินีหนึ่งครั้งในดวง แล้วก็ในรอบ สิบแปดปีราหูจะวนกลับมาทับลัคนาหนึ่งครั้งซึ่ง เข้าใจไหมโอกาสเกิดมันยากนะคุณฟังก์ชันมันไม่ใช่ไหมมันจะไม่ลงกันแต่ถ้าเกิดมันลงตัวกันเป๊ะเมื่อไหร่เนี่ย ก็ทำบุญทำทานล่ะครับ นะครับ หนึ่งระมัดระวัง สองไม่ใช้ชีวิตเสี่ยง กลางคืนนี่ห้ามออกจากบ้านเลยแหละ นะเพราะว่าราหูเนี่ยเวลาให้โทษจะให้ตอนกลางคืนหรือเวลาที่ มันจะให้โทษเป็นความมืดมน ให้โทษเป็นในเรื่องของที่มัน ลุ่มหลงมัวเมาอบายมุขทั้งหลาย ต้องเลิกเด็ดขาด นะ บวชได้ยิ่งดีเลยนะบางคนก็ต้องบวช หรือไม่ก็ปฏิบัติธรรม บ่อยๆคือคือต้องเขาเรียกว่าต้อง ต้อง อะไรที่มันแก้ความโชคร้ายได้ทั้งหมดที่ทำอ่ะต้องทำอ่ะเข้าใจไหม ต้องทำ นะครับ อันนี้ไม่ได้บอกให้งมงายนะแต่ว่าเห็นไหมโอกาสเกิดมันยากนะมันไม่ไม่ใช่ว่าพูดให้กลัวหรืออะไรนะโอกาสเกิดอะมันยากแต่ถ้าเกิด ฟังก์ชันมันมาตรงกันปุ๊บเนี่ยทับลักปุ๊บกาลกินีปุ๊บเนี่ยสองฟังก์ชันนี้ตรงกันเมื่อไหร่แล้วเรียบร้อย เขาเรียกว่ากีฏะอสุรินโทนะครับแล้วไม่มีพวกด้วยโดนอยู่คนเดียว นะงงนับไหมงงนับไหมนับวันเกิดที่หนึ่งเลยนะเกิดวันอาทิตย์ก็นับที่ตรงนี้เลยนะเกิดวันจันทร์ก็นับตรงนี้เลยนับหนึ่งนะเริ่มหนึ่งเลยนะไม่ใช่ไปนับหนึ่งตาข้างหน้านะนับหนึ่งที่วันเกิดเรา ส่วนเกิดวันไหนผมขอย้ำว่า รุ่งเช้า หกโมงเช้าถึงหกโมงเช้าอีกวัน ถึงจะเปลี่ยนวันตามหลักโหราศาสตร์ยี่สิบสี่ชั่วโมงของโหราศาสตร์ ไม่ใช่ยี่สิบสี่ชั่วโมงของปฏิทินเวลาสากล คือเราไม่คือปฏิทินสากลเนี่ยเขานับเขาเปลี่ยนเที่ยงคืนเปลี่ยนเวลาวันใหม่เมื่อเที่ยงคืนเนี่ยเพื่อให้ให้โลกเนี่ย เขาเรียกว่ามัน มันกำหนดจาก Greenwich Mean Time เข้าใจไหมคือกำหนด ซีกโลกตะวันออกซีกโลกตะวันตกให้มันตรงกัน ฉันก็เขาเรียกว่า ต้อง ทำความเข้าใจตรงนี้ด้วยนะก็คือไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกถามว่าการกำหนดตามสากล มันฟังได้ไหมก็ฟังได้แล้วเราและเราก็ใช้แบบนั้นในในระบบราชการ ยังไงหมอพยาบาลเขาต้องลงคุณไปเกิดวันถัดไปอยู่แล้วแหละ เพียงแต่ว่าเรางงตรงที่เราเอาวันที่กับวันเกิดเนี่ยไปรวมกันไง เกิดวันที่ สิบสองพฤศจิกาอย่างเงี้ย มันเป็นวันเสาร์ใช่ไหมทีเนี้ยถ้าเกิดคุณเกิดกลางคืนวันศุกร์เงี้ย ถามว่ามันเป็นวันศุกร์ที่สิบสองเหรอไม่ใช่ มันก็คือวันที่สิบสองพฤศจิกาแต่คนคุณน่ะเกิดวันศุกร์ เพราะมันยังไม่เช้า มันยังไม่เช้า เพราะตอนเวลาที่เรานับเนี่ยเราไม่ได้เอาวันเกิดเราไม่ได้เอาวันที่เกิดมามาใส่ในดวงนี่ครับใช่ไหมเราเราแค่ดูว่าวันที่คุณเกิดเนี่ยเวลาที่คุณเกิดเนี่ยดาวมันอยู่ตรงไหนบ้างเอามาทายในดวงเข้าใจไหม เราไม่ได้ลากเอาไอ้ความหมายของเลขวันเกิดก็มันก็เป็นอีกศาสตร์หนึ่งศาสตร์ตัวเลข เช่นเกิดวันที่ห้าอย่างเงี้ย ท่านก็มีลักษณะเป็นคนดีมีคุณธรรมมีอะไรอย่างเงี้ยลักษณะนี้ก็ อันนี้หลักหลักของตัวเลขไปนะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีเนาะ อันเนี้ยคลิปนี้อาจจะดู dark หน่อยนะดูไม่ค่อย ชื่นใจนะอันนี้คือเอามาเตือนกัน เอามาเตือนกัน ซึ่ง อีกนานครับสำหรับลัคนาราศีพิจิกเนี่ยโดนไปรอบนึงแล้วปีห้าหกใช่ไหมก็วงนั่นแหละบวกไปอีกสิบแปดปีตอนนั้นถึงเจอ งั้นไม่ต้องกลัว ช่วงนี้ก็ เตรียมเสบียงบุญไว้เพราะว่าจริงๆดวงจะดีมากนะเพราะเดี๋ยวราหูเนี่ยเนี่ย กันยาเนี่ยจะย้ายเข้าเล็งลักเนี่ยดี อันเนี้ยดีแน่นอนเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน แต่อันนี้คือเป็นความรู้เตือนไว้นะครับถ้าใครแจ็คพอตเจอก็ ต้อง โหต้องทำบุญหนักเลยแหละ นะครับต้องทำบุญต้อง ตั้งใจนะครับ คือลดพฤติกรรมเสี่ยงทั้งหมดขับรถขับลาก็ต้องระมัดระวัง นะไม่ทะเลาะกับใคร นะครับ อย่าเสี่ยงเรื่องเงินเรื่องทองอย่าไว้ใจใคร อย่าออกจากบ้านยามวิกาลเลยแหละ นะครับตอนนี้ต้องระวังนะครับเอาล่ะก็ประมาณนี้เนาะนับนี่ได้นะครับไม่งงนะนับไปเลย นับไปเลยนับหนึ่งที่วันเกิดของเรานับเวียนขวา นับเวียนขวาไปเรื่อยๆนะครับตามตารางเนี้ย ท่านเอาตารางนี้วาดใส่กระดาษแล้วก็นับได้เลย นะ เลขเลขเนี่ยให้มันตรงตามนี้นะอ่า สังเกตไหมมันจะมีก็เรียกว่าหลักของของเขาอยู่นะดาวบาปเคราะห์เนี่ยจะอยู่เฉียงเห็นไหม อาทิตย์อังคารเสาร์ราหูเห็นไหมจะอยู่เป็นรูปกากบาท แต่ถ้าดาวศุภเคราะห์จะเป็นเลขบวกเหมือนไม้กางเขนนี่ ก็คือจันทร์พุธพฤหัสศุกร์เนี่ย เขามีเขามีเขาเรียกว่าเขามีหลักการของเขาอยู่มันมีวิธีการของเขาอยู่มีที่เหตุผลที่มันไม่เรียงกันเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอย่างเงี้ยทำไมพอสี่แล้วเป็นเจ็ดล่ะไม่ห้าก่อนล่ะอะไรอย่างเงี้ยนะ เขามีหลักการ การวางตำแหน่งอยู่เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน เนาะ ถ้าใครนับลัดก็นับนับลัดทีละสิบปีก็ได้ อ่ะเกิดวันพฤหัสเนี่ย สิบนับไปเลยสิบ ยี่สิบ สามสิบ อายุสามสิบปีเต็มเนี่ยราหูเป็นกาลกินีเลย สำหรับคนเกิดวันพฤหัส นะถ้าเกิดสามสิบห้าก็เนี่ยสามสิบใช่ไหมสามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้าเนี่ยอย่าลืมนับลงตากลางนะเมื่อถึงอาทิตย์เนี่ยดาวอาทิตย์ปุ๊บนี่ต้องลงตากลางนะครับ หนึ่งปี แล้วค่อยไปต่อนะหนึ่งยังไม่ไปสองนะครับลงตากลางเดี๋ยวจะผิดนะเดี๋ยวจะผิด เนี่ยประมาณนี้นะครับ ก็คือถ้านับลัดก็นับทีละสิบ หรือเอาอายุ ปัจจุบันอายุย่างนะ เอาอายุย่างมาแต่เดี๋ยวเดี๋ยวงงเข้าไปอีก เอาอายุย่างบวกกันให้เป็นเลขตัวเดียว ก็ตรงนั้น นะครับก็ประมาณนี้นะครับเข้าใจไหม เอาล่ะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามแล้วก็ในเรื่องของ การทำบุญทำทานนะก็เขาเรียกว่าเตรียมเสบียงบุญไว้นะถ้าใครสนใจมาทำบุญร่วมกันก็ได้นะผมก็เขาเรียกว่า เริ่มที่จะ ชวนทุกท่านเนี่ยได้ทำบุญเนาะอันนี้ไม่ได้บังคับนะนี่คือเขาเรียกว่า อยากจะทำบุญร่วมกับผู้ชมรายการนะเพราะว่า ก็ช่องก็ประสบความสำเร็จมาในระดับหนึ่งนะครับก็อยากจะเขาเรียกว่า ร่วมบุญเดี๋ยวก็จะมีการ แจ้งให้เป็นระยะว่า ตอนนี้ไปทำบุญที่ไหนมาบ้างนะครับก็ คืออยากให้เรียกว่ามีบุญร่วมกันนะ อยากจะร่วมบุญคืออยากจะนำคนไปทำบุญบ้างปกติเราทำคนเดียว มันก็มีความเขาเรียกว่าพึงพอใจในในในตนเองเออแล้วก็ได้ทำบุญเป็นปกติซึ่งนักโหราศาสตร์ไม่ว่าจะอาจารย์ท่านไหนนะ ก็ทำบุญกันอยู่แล้วแหละถูกไหม ทุกท่านที่มาศึกษาเรื่องนี้จะเข้าใจชีวิตคนจะเข้าใจเรื่องของบุญเรื่องของกรรมเรื่องของกฎแห่งกรรมอะไรต่างๆนานาก็จะทำบุญทำทาน ทำบริจาคเป็นสาธารณประโยชน์อยู่บ่อยๆซึ่งผมเองก็เช่นกันนะแล้วก็ถ้าท่านสนใจก็ มาร่วมบุญได้แล้วเดี๋ยวก็จะแจ้งให้ทราบว่า ไปทำบุญที่ไหนมาบ้าง นะครับ คือจะเริ่มทำให้ให้เกิดประโยชน์ต่อสังคม นะทั้งทางด้านศาสนาทั้งทางด้านสาธารณะ โรงพยาบาลโรงพยาบาลเนี่ยเดี๋ยวก็ไปบริจาครับประจำแล้วก็ปลายปีนี้ก็จะมีก็เรียกว่ากฐินพระป่าที่เขาเรียกว่า ตั้งใจจะไปทำร่วมกับ อาจารย์อีกหลายท่าน นะก็จะมาแจ้งความคืบหน้าให้ทราบ นะครับสนใจก็แล้วแต่ศรัทธา ก็ทำบุญร่วมกันนะครับที่รายละเอียดข้างล่างนะครับงั้นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับรวมทั้งใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์คำรามนี่ สิงห์คำรามคำรามสู้นะครับหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อ ซุปเปอร์มาร์เก็ตซุปเปอร์สโตร์ร้านค้าปั๊มน้ำมันตู้แช่ทั่วไปเครื่องดื่มสมุนไพรแปดชนิดตราสิงห์คำรามขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ